เอานะ
ให้เขากินให้เขากินไปก่อนสิ
บ่ว่าบ่เนาะ
เนี่ยแล้วกูก็เดี๋ยวนั่งคุยอะไรไปเรื่อยก็ดูอาการเขา
ร้อนร้อนร้อน
ถ้าเขาน็อกปุ๊บเราจะไม่ต้องกิน
ร้อนร้อน อยู่อร่อยไหมแม่
ได้
ลองด้วยเผ็ดด้วย
แอมไหมแอมไหมแอมไหม
แอมแอมแอม
แอมแอมแอม อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สัวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขูสุคนโนะแมะแซมไซคุณะคุณใดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสำราญดิงจ้า
บ ว้าว วันนี้อะไรครับเนี่ย
แกงเห็ด
ง่ายจัง
แกฮะ
นะ
อะไรนะ
ง่ายจัง
กะแกงเห็ดเอา
แกงทำ
แกงเห็ด
ก็เฮ็ดอะเฮ็ดอะเฮ็ดอะเฮ็ดอยู่เนี่ยเฮ็ดอยู่เนี่ย
อะไรล่ะเราก็บอกเขานิดนึงพี่
แกงโหเอ้ยผม
โอ
แกงฮด้ แกงฮดอ่ะ
แกงเห็ดแกงเห็ดแกงเห็ดเห็ดขม
เฮ็ดหยังอะ
ตกลงคือเห็ดขมเหรอ
เห็ดขม
ตกลงมันคือเห็ดขมใช่ไหม
แต่พี่สำราญบอกเยอะตอนแรกว่าเป็นเห็ดโคนเยอะก็ไม่รู้เหมือนกันบางทีบ้านพี่สำราญจะเรียกเห็ดอันนี้ว่าเห็ด
ตกลงว่าชัวร์ไหม
ชัวร์ชัวร์ชัวร์
ชัวร์นะ
สรุปคือเห็ดเมา
เห็ดเมา
บ่เมา
ตาย
บ่ตาย
เอาเห็ดเมาวะก็ดีดิกินสิครับรออะไร
ไม่เห็ดเมาเขาตายนะเขากินไปอ่ะ
ใช่เหรอ
เห็ดขี้ควายอ่ะพี่
เออ
เขาไม่ได้เดินทางทางจิตวิญญาณหรอที่เขาบอกอะ
เขาเมาตาย
เดี๋ยวเปิดตามกันน้ำ
ลื่นรถมาลดีน้ำแข็งโซดาเคล้าอารมณ์พลัน
ลองกินดูถ้าเมาก็แค่เมา
บ่เมาบ่เมา
ภาษาส่วยเขาเรียกว่าอะไร
เกลียบรู้
อะไรนะ
ฮะ
เกลียบรู้
เกลี่ยบุแปลว่าแกงเห็ดอะเหรอ
เกลียบุ
อ่ะแล้วถ้าสมมติเป็นแกงเห็ดขมเนี่ยล่ะ
เกลียบุขม
ก็นี่แหละนี่แหละเกลียบรู้
อ๋อรวม
เกลียบรู้
และเห็ดนางฟ้า
เกลียดพูดเหมือนกันล่ะอย่าถามมาก
เกลีย เห็ดนางฟ้าบ่เห็ดนางฟ้ากะ
เออ เห็ดนางฟ้า
เกลียนางฟ้า
อย่าถามเยอะดิเขาก็พูดมั่วทุกคลิปอ่ะ
ไม่เพราะว่า
จริงๆมี FC มาเมนแล้วนะพี่สำราญไม่ใช่คนสวย
ขั้น คำว่านางฟ้าน่ะมัน
เขาเป็นคนกรุงเทพ
โอ้โห
อ่ะชิมให้ดูหน่อยแล้ว
ครับครับครับ
อะไรอ่ะ
โอ้
อะไรกันมาอีกแล้ว
เปิดต่อม
โอ้ขอบคุณครับผมครับโอ้
เปิดต่อมครับเปิดต่อม
ครับผมครับผมครับ
โหโคตรจะน้องโอเคขอบคุณครับ
อร่อยไหมครับเนี่ยไหนลองชิมหน่อยดิ
เอาลองชิมดู
เฮ้ยเห็ดไอ้นี่นะเห็ดเมานะ
ค่อยๆเด้อ
ให้เขากินไปก่อนสิ
เออ
บ่ว่าบ่เนาะ
เนี่ยแล้วกูก็เดี๋ยวนั่งคุยอะไรไปเรื่อยก็ดูอาการเขา
ร้อนร้อนร้อน
ถ้าเขาน็อกปุ๊บเราจะไม่ต้องกิน
ร้อนร้อน อยู่ดีก็กินเข้าไปร้อนจะตายห่า
กินน้ำน้ำน้ำตามน้ำตามน้ำตาม ร้อนร้อน เห็นเรายังไม่กินไม่ใช่เลยนะเราดูปฏิกิริยาก่อน
ร้อนนะ เฮ้ยระวังหก
นี่ไง นี่ไงเห็ดเมาของจริงจริงด้วย แดกปุ๊บเมาปั๊บไหลเลย
เป็นยังไงบ้างรสชาติพี่สำราญ
แอม เฮ้ย กินครั้งแรกมันสิสากๆลิ้นไงจักหน่อย ใครจะ
อืม
พอบอกสักๆลิ้นปุ๊บกูลดขนาดเลย
ว่ามันจะออกขมๆ
<laughs> เล็กเลย
เมื่อคืนเอาลิ้นไปทำอะไรมา
สากคือมันฮ้อน
เอาลิ้นไปทำอะไรมาเมื่อคืนเนี่ย
มันฮ้อน บ่ได้เห็นหยังมาขึ้นนอนครับ
เฮีย
เฮ้ยแอมว่ะได้
แอมเหรอ
พี่ว่ามันได้เพราะน้ำมันนัว
รสชาติพี่สำราญครับปรุงนัวอยู่แล้ว
น้ำมันนัว
ก็เมื่อกี้ผงชูรสครึ่งกระป๋อง
เป็นไงน้อง
นี่วัน
จริงไหมเนี่ย
บ่จะหาเสื้อ
นี้เราใส่ชูรสไม่ถึงเป้าเนี่ย
น้ำมันนัวรัวไม่หยุดจริงๆ
น้ำมันนัวรวม
เป็นไงน้อง
เมาไอ้เหี้ยเมา
เมา
เฮียเห็นดอกเดียว
เดินกองนู้นกองนี้ไปเรื่อย
เห็ดอันนี้มี เฉพาะฤดูกาลไหม
แมน
เห็นอะไร
แม่นั่นคือเฉพาะฤดูกาล
แต่สั้นแท้วะ
มันมี
วันนี้ไม่ค่อยเล่าเรื่องเลยวันนี้
นี่ก็พยายามชวนคุยอยู่แล้วเขาไม่คุยกับเราเลย
ไม่ก่อนเข้าฉากวันนี้ไม่ได้กินไง
บ่
ไม่ได้เปิดอะไรเลย
ได้เปิดยังเลย
มีฤดูกาลอะไร
เฮ็ดกับส่วน มันสิมีนาเฮ็ดหน้าก็มีมันสิขึ้นตามมันอันคันแท่หน้าน่ะเฮ็ด
คันนา
แต่อันนั้นบ่จักเขาเอิ้นเฮ็ดหยังมันสิน้อยเดียวดอกแต่เฮ็ดอันเนี้ยแม่เขาส่งมาให้จากบ้าน แม่เราไปหามาจากป่า
อ๋อเห็ดป่า
มันขึ้นตามไหน
ขึ้นตามอย่างมันก็ตามกกไม้แล้ว
บางทีก็ขึ้นตามต้นไม้ตามใต้ต้นไม้
ขึ้นน้ำมันดินอยู่ไอ้โพ่นต้นไม้อะนะ
โคนต้นไม้ ก็อารมณ์พวกเห็ด
อันนี้
สนเห็ดอะไรขึ้นข้างล่าง
อันนี้แม่เขาไปหามาอันอยู่มันคล้ายๆจะเป็นปลาขึ้นเป็นปลาสงวนเป็นปลา
อ้าว หายแล้ว
แม่
ไอ้เหี้ยแล้วแดกมาสองคำแล้วด้วย
ป่าชุมชน
ป่าชุมชน
โอ้ย ก็บอกไปในป่าสาธารณประโยชน์อะไรก็ว่ากันไป
เคยเห็นข่าวยายเก็บเห็ดปะเนี่ย
ทำเป็นตกใจ
ตกใจดิ
โอ้
อยู่ก็ไปเก็บป่าสงวนมา
ไอ้เหี้ยคายแทบไม่ทัน
มันเป็นป่าใหญ่ป่าชุมชนที่ว่าอัน ปีนึงอ่ะชาวบ้านเขาที่เขาไปหากัน
อ๋อเขาอนุญาตอยู่แล้ว
แมน
คือชาวบ้านนี่คือไม่ได้เจอหน้ากันเลยปีนึง
ไม่บอกถ้ากูไม่แก้ให้ว่าเป็นป่าชุมชนนี่มันหนีแล้วนะเมื่อกี้ไอ้หน่องรู้กันนะไอ้หน่องหันหน้าแล้วนะ
ปีนึงก็ได้เข้าไปหากันในป่าทีนึงปกติก็ไม่เจอหน้ากันเลยชาวบ้าน
ไม่ค่อย
ลำบากนะอยู่ต่างจังหวัดนะ
ไม่เมื่อกี้มุกเหรอ
ไม่รู้ กูจะพูดอะไรรู้สึกกูพูดอะไรไม่ค่อยได้เลย
ไม่ใช่มุกแต่ว่าป่าสงวนเรื่องจริง
หัวประมาณ หยอกหยอก
อยากรู้ว่าอร่อยไม่อร่อยดูพี่กินก็รู้แล้ว
อร่อยนี่หว่าพิมพ์ลางก็ทำรสนัวอยู่ เขาทำอะไร
รสนัวไม่กลัวใคร
อันนี้ตอนที่แม่เราไปหาในป่านี่คือคนนี่สิพากันไปหาแบบทั่วทีบเลยอยู่
ไปหาเห็ด
อำเภอใกล้ๆนะแมน
ไปหาแม่หลงป่า
นี่ไม่เล่นไง โยนให้ไม่เอา
จริงจังอยู่
ตอนแม่ไปหาเนี่ยนะ
คือเหมือนกับว่ามันก็เหมือนแบบเป็นฤดูกาลที่คนเขาเข้าไปหาเห็ดออกมากิน
แมน
เอามาขายด้วยได้ไหม
ได้
อ๋อเขาเอามาขายด้วย
มันคือมีเห็ดแบบโอ้หลายอย่างเป็น10ชนิดเลยเห็ดนะ
คนมาทั่วเลย
แมน
อันนี้แบบนี้ไม่ค่อยเห็นนะหรือเราไม่ค่อยเดินตลาด
แถวบ้านพี่สำราญนี่แบบเห็ดมันเยอะใช่ป่ะแบบว่าไปหาเห็ดนี่เคยแบบมีชาวบ้านคนไหนแบบว่าจับเป็นเห็ดเมามาแล้วกินอะไรอย่างงี้บ้างไหม
เยอะแยะ
แถวบ้านบ่มี
อุ้ยแปลว่า ซียนนะเนี่ยเซียน
บ่มี
ยังไม่สั่งทุกวันเนี้ย
ถ้าตกลงนี่เมาเห็ดเหรอ
เมาเหล้า
โอ้ตาเขาเป็นแบบนี้ตาหวานตาหวาน
โอ้เก่งนะ การแยกเห็ดนี่แยกยากอยู่นะ
ยากยากอยู่ แต่ว่าแต่ก่อนน่ะส่วนมากที่เป็นพ่อกับแม่เราไปเก็บเพราะว่าอันเจ้าของเนี่ย
เฮ้ย พ่อแม่เราด้วยพูดเพราะเนี่ย
อ่ะถ้าสมมติว่าเนี่ยครอบครัวเอา
หมอนี่เว้ย
บอกว่า
หมอนี่เว้ย
ให้พี่แบบว่าพาไปหาเห็ดในป่าสามารถหาเห็ดมา
ป่าอะไร
ป่าสงวนไม่ใช่หาเห็ดในป่าอนุรักษ์ของชุมชนเนี่ย สามารถแบบว่าพาแบบว่าไม่หาไม่เจอเห็ดเมาไหม
อันนี้บอกการันตีเด้อมันบ่ได้หาโดนแล้วอีหลี
ไว้ใจไม่ได้ดีกว่าคนนี้
อ้าว
เอาสรุปที่แม่ส่งมาให้ที่
แม่ไม่รู้ว่าเมาไม่เมา
แม่ได้บอกว่าให้คัดเองหรือว่ากินได้เลย
กินได้เลยแม่ว่ากินได้เลย
เออกินได้เลยนะเอาดีๆนะ
แต่เห็ดเรามันจะมีลักษณะพิเศษของมัน
ทำไมเหรอ
มันจะหน้าตาประหลาด
สีมันจะแจ่มๆกับอีกอย่างเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าเอาช้อนเนี่ยสแตนเลสเนี่ยไปโดนมันนะช้อนจะเป็นดำเลย
เฮ้ย
โดนดำ
แล้วก็เพาะจะเหลือเหี้ยแล้วนะ
อ๋อ เราซื้อนี่มาให้พี่สำราญกินไง
อะไรอ่ะ
ปลาหมึกโอลิงอ่ะปลาหมึกพิษอ่ะ
อ๋อโอลิน
ปลาหมึก
อ๋อถ้าเป็นเห็ดพิษจะมีลักษณะสีดำอย่างเงี้ยเหรอ
ตายตายโอลิงอ่ะ
มูลิงโอลิงคืออะไรอ่ะ
มูลิงมูลิง
เหรอ
พี่สำราญอยากกินไหม
บ่
มันอยู่ตระกูลเดียว
เฮ้ยเมนูอร่อยนี่ไม่มีคนมากินเหรอนะ
ขอชิมหน่อย
บ่บ่บ่
เฮ้ยอร่อยมากเดียว
เชิญเชิญ
ครับนานนั่งแทนพี่ก็ได้มา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาหนูมาแป๊บเดียวถึงไป
เฮ้ยอร่อยมากจริง
พี่จะบอกว่า
ชอบกินเห็ด
รสชาติมันใกล้เคียงกับเห็ดเผาะ
ไปซื้อเขากินเนี่ยบ่ได้รสชาติแนวนี้
กินเห็ดเผาะแต่มันไม่เผาะเฉย
เห็นไหมมันจะ
มันไม่เผาะเฉยใช่ป่ะแต่กลิ่นมันใกล้เคียง
เนื้อมันจะไหลๆแล้วก็กรุบ
กับเห็ดเผาะ
จริงๆมันมีความกระด้างคล้ายๆเห็ดเผาะนะ แต่ว่ามันนุ่มกว่านะ
ใช่
Okay.
เห็ดเผาะอะไรนายนายอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่ต้องเล่นตาด้วย
ตาต้องมาด้วยดิเราอะ
เหรอเอาเป็นเห็ดเผาะ
ไหนไหนไหนหา
ไปคุณจะกินเห็ด
ให้เขาเล่นแล้วก็จริงครับ
มาแม่มาซิเห็ดแกงเห็ดมา
จะหมดแล้ว
โอ้ยว่าเหลือหลาย
นี่คุณแอบใส่ใบกัญชาลงไปปะเนี่ย
ใส่
บ่ได้ใส่
เอาไม่ใส่เหรอ
คุณหลอกผมไม่ได้หรอกเรื่องเงี้ยผมอยู่มานานกว่าคุณ
เรารู้สึกว่ามีคนมาค้นอะไรอยู่ข้างหลังเรานะ
มันใหญ่อะ
ซิมบ่น้อง
มันใหญ่มันเต็มปากเต็มคำมาก
มันเต็มปาก
แต่ถ้าเป็นเล็กๆเงี้ยอร่อย
เหรอ
อ่ะแม่เข้ามา
มันจำบ่ได้จำบ่จำ
ช้อนคันยาวช้อนผม
เห็ดน้อยๆเนาะมันจะขึ้นยังเป็นเทหน้า
ช้อนตั้งไว้หน่อย
มันจะออกช่วงอันหน้าเห็ดหน้า
ละโงกปะที่มัน
จิ้มก่อน
มันออกเหลืองๆเลยปะ
บ่อันนี้
เห็ดฟาง
บ่แม่นเห็ดฟางเจ้าก็เอิ้นเห็ดหยังบ่
ไม่รู้เลยอยากจะพูดอีก
เอาว่ามันจำบ่ได้
เฮ้ยไม่จำไม่ได้จำไม่ได้แต่ดอกนี้อร่อยกว่าดอกใหญ่
โอ้ดอกใหญ่ดอกนี้พี่สำราญขอดอกนี้เข้าปากเต็มๆคำ
เอาเลยพี่
อาจารย์ขอดอกได้ไหม
ไม่เอาดอกดีบ่
เรา
ไม่รู้อยู่ๆก็ขอดอกหนึ่ง
เอาให้แม่ก่อนให้แม่ก่อนเออให้แม่ก่อน
ขอดอกได้ไหม
อันนี้คำแรกกันบ่ เอาลอง
แม่แต่เรายังไม่ยืนยันนะว่าเห็ดมันกินได้เปล่า
ฮะจริงเหรอ
เห็ดเมาเห็ดเมา
ไม่จะเมาเมาเวอร์เวอร์ได้
พี่ก็ให้แม่กินไม่
เออให้แม่กินก่อน
ไอ้พวกเองหวังอะไรอยู่ปะเนี่ย
พี่ไม่ได้
ประกันหลายบริษัท
เออประกันเยอะ
ร้อนร้อนร้อน
รอตังค์อยู่เป็นร้อยล้านเลยเนี่ย
โอ้เหลือกรุดมา
แต่ดอกเล็กอร่อยกว่าดอกใหญ่นี่แนะนำนะ
texture ดีกว่าฮะ
ไม่มันเลือกไม่ได้
แบบเห็ดเผาะ
เวลาเราไปซื้อมันเลือกไม่ได้เนี่ย
ผมว่าเลือกได้อะเลือกร้านที่ดอกมันเล็กๆไง
เขาเรียกเห็ดอะไรอ่ะ ตกลงอ่ะ
เห็ดขมไหม
เห็ดขม
เห็ดขมไหม
ต้มล้างมาเยอะหลายรอบแล้ว
อ๋อ
ต้ม
นี่ อ๋อมาจากบ้านต้มมาแล้วใช่ไหม
แมนแมน
เฮ้ยแต่รสชาติ
อันเนี้ยมันใช่ที่เขาเอาไปย่างๆตำใส่น้ำพริกป่ะ
เอาไปตำก็ได้อันเนี้ย
ใช่ไหม
เออ
ตำก็ได้ใช่ไหมตำเป็นเหมือนน้ำพริกใช่ไหม
แจ่วเออ
เฮ้ยแต่ต้องยอมรับเลยว่า
กินแน่
เรื่องเห็ดเนี่ยภาคอีสานนี่เยอะจริง แล้วเขาจำแนกเห็ดได้เก่งมาก ถ้าเป็นภาคกลางนะตายหาหมดอ่ะ
อีสานนะย่อมรับว่าเขาฝีมือเขาไปหาหงหาเห็ดนั่นนะเขาแยกชนิดได้เลยว่านี่อย่าง
อันนี้คือลืมใส่ชะอมหรือว่าต้นฉบับก็ไม่ใส่กัน
บ่ใส่
อ๋อต้นฉบับก็ไม่ใส่
เอ๊ะช่องนี้ทำแกงเปิดไปยัง
ไม่มีนะ
เออจัดแกงเปิดให้ผมสักรอบได้ไหมแกงเปิด
มันอยากกินมันอยากกิน
อยากกินแกงเปิดขอแกงเปิดแบบภาคอีสาน
แบบแซ่บๆเลย
เปิดเลย
เออแบบเปิดเลอะเทอะเลอะเทอะ
อร่อยไหมแอมไหมแอมไหมแอมไหม
แอมแอม
แอมแอม
จริงๆนี่คือถ้าแบบพี่สำราญเขาเปิดร้านนี่จะมีใครมาอุดหนุนไหมคือจะบอกว่าทำโคตรอร่อยเอออาหารอีสานโคตรอร่อย
เอาไหม
แกปรุงเองทุกหม้อก็คงไม่ไหวหรอกมั้ง
ไม่ไหวแล้วไม่ทันขาย
ก่อนสิปิดคลิปพี่น้องเลย
รอให้มันเย็นก่อนไงเดี๋ยวปากพองเอ้าไป ว่าร้อนปะว่าร้อน
เฮ้ยคนอีสานทำไมร้อน
ก็จริงดิ
เป็นไง
เขานั่งกินนิ่งเขาจะไม่ร้อนเลยใช่ไหมเขาจะไม่แสดงอาการเราเห็นเลยใช่ไหม เจ๋งว่ะ
เฮ้ยไม่ร้อนจริง
เจ๋วเจ๋วตอนแรกนึกว่าคนกรุงเทพนะ
ร้อนไหมไม่ร้อนนะ
นิดนึง
อ๋อทนได้
อุ่น
ๆโอเค
แอม
อ่ะปิดคลิปได้
ฝากที่เราอะ
เพจ Facebook ไว้ได้ด้วยพี่น้องช่องสำราญดิงจาภาคกินอาหารอีสานแซ่บๆ
ทวิตเตอร์มี
กดจับบัว
ใส่ต้องใส่ชะอมเลยมีทวิตเตอร์ไหม
บัวพี่น้อง FC อันอยากให้กินนี่ยังกับคอมเมนต์มาใต้คลิป
อร่อยอร่อย
เดี๋ยวสิหาสู้กินคือเก้าหันละแนวแซ่บๆหันนะก่อนที่จากกันก็ฝากไว้ช่อง YouTube สำราญดิงจา ก่อนที่จากกันเมื่อนี้ก็นอกลากู
พี่มี IG ป่ะ
บัว
เนี่ยคนเขาตามฟอเขาฟอไม่ได้ไปสร้างเลยนะ
แล้วก่อนที่จากกันพี่น้องฝากไว้ที่เก่ามักสำราญน้อยๆแต่ให้มักโดนๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับ EP นี้คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ